Fast9 อาจปิด plot hole ทำไมดอมอภัยเด็คการ์ด ชอว์ง่ายจัง Major Movie Talk Short News สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Movie Talk Short News นะครับดำเนินรายการโดยผมจีนวิวไฟเดอร์ครับ รายการที่เรามาพร้อมกับข่าวที่น่าสนใจในวงการภาพยนตร์นะครับ และวันนี้เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับ Fast and Furious ครับ ถึงหนังชุด Fast and Furious จะทำเงินถล่มทลายนะครับ จนกลายเป็นแฟรนไชส์ระดับหนังพันล้านไปแล้ว แต่ที่ผ่านมาเนี่ยหนังชุด Fast and Furious ก็โดนแซวตลอดแล้วครับ ถึงเรื่องความสมเหตุสมผลต่างๆ ในเรื่องครับ พูดตรงๆนะครับ ทีมงานนักแสดงจากหนังภาคแรก คงไม่คิดแหละครับว่าเนื้อเรื่องของหนังชุดนี้เนี่ยมันจะมาได้ไกลขนาดนี้ครับ จากหนังแอคชั่นผสมอาชญากรรม หนังชุด Fast and Furious พัฒนาสู่การเป็นหนังแอคชั่นบล็อกบัสเตอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและระยะหลังยังมีการเพิ่มความเป็นหนังไซไฟเข้าไปอีกด้วยครับ ซึ่งนั่นก็ทำให้ตรรกะต่างๆของหนังภาคล่าสุดเนี่ยมันดูแตกต่างจากหนังภาคต้นๆอยู่มากพอสมควรแหละครับ อย่างที่หลายคนเคยแซวนั่นแหละครับว่าจากหนังโจรปล้นเครื่องเล่น DVD ธรรมดาธรรมดากลายเป็นหนัง super soldier ระดับที่สามารถเข้าไปอยู่ในทีม Avengers ได้แล้วครับ ซึ่งจริงๆ คนดูคงจะเข้าใจแหละครับว่าทำไมผู้สร้างถึงหันหัวเรือหนังชุดนี้ไปในทางนี้ครับ เพราะทำแล้วคนดูยิ่งชอบ ยิ่งเวอร์ ยิ่งทำเงินถล่มทลาย โดนแซวนิดแซวหน่อยคงจะไม่เป็นไรครับ แต่อย่างไรก็ตามครับผู้สร้าง Fast and Furious ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับถึงเรื่องความสมเหตุสมผลของเรื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ Plot Hole ครับ เพราะจากที่ดูตัวอย่างและข้อมูลต่างๆ แล้วอาจจะมีความพยายามในการปิดช่องโหว่ที่เคยเกิดขึ้นครับ Plot Hole หรือว่าช่องโหว่แรกก็คือเรื่องของอดีตของตัวละครโดมินิก โทเรโตครับ การใส่ตัวละครของจอห์นซีนาเข้ามาเป็นเจคอบน้องชายของดอมเนี่ยอาจจะเป็นการเข้าไปแก้ไข หรือว่าพูดในอีกทางหนึ่งก็คือการเพิ่มเติมรายละเอียดที่แฟนๆพูดถึงกันมาตลอดครับเกี่ยวกับอดีตของตัวละครโดมินิก โทเรโตมีข่าวว่า F9 หรือว่า Fast and Furious ภาคที่ 9 เนี่ยมีท่าทีจะเล่าเรื่องในอดีตวัยเด็กของโดมินิก โทเรโตนะครับนั่นก็หมายความว่าหนังอาจจะมีการอธิบายถึงปูมหลังบางอย่างของตัวละครตัวนี้ครับซึ่งก็น่าจะเป็นการให้เหตุให้ผลว่าทำไมอดีตนักซิ่ง นักแต่งรถอย่างโดมินิก โทเรโตถึงได้มีskill การต่อสู้ระดับ super soldier แบบนี้ครับอันนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับแก้ไขได้ง่ายที่สุดก็คือการเข้าไปเล่าถึงเรื่องราวต้นกำเนิดของตัวละครตัวนี้ เพื่อคลายความสงสัยครับว่าความจริงแล้วดอมเป็นใครมาจากไหนกันแน่ อีกจุดหนึ่งที่น่าสงสัยก็คือปริศนาความตายกับการฟื้นคืนชีพของตัวละครฮานครับ ตัวผู้กำกับจัสตินลินบอกว่าหนังภาคนี้เนี่ยจะเป็นการคืนความยุติธรรมให้กับฮานครับด้วยแฮชแท็กที่ว่า justice for Han ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ได้พูดเล่นๆนะครับ แต่จัสตินลินบอกว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้เขากลับมาทำหนังชุด Fast and Furious เขาอยากจะกลับมาคืนชีพให้กับตัวละครที่เขาสร้างขึ้นมาตัวนี้ครับ เพราะจริงๆแล้วฮานไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นในหนังชุด Fast and Furious นะครับ แต่ว่าฮานเนี่ยเป็นตัวละครจากหนังอินดี้เรื่อง Better Luck Tomorrow ที่จัสตินลินสร้างเอาไว้ตั้งแต่ตัวเองยังเป็นผู้กำกับ No Name ครับ เพราะฉะนั้นตัวนักแสดงอย่างซง คังและตัวละครฮานเนี่ยก็เลยมีความหมายกับจัสตินลินมากๆครับ ฮานเริ่มมีบทบาทในฐานะอาจารย์ของตัวละครชอนบอสเวลในหนัง The Fast and the Furious Tokyo Drift นะครับ พูดง่ายๆ ชอนบอสเวลก็คือโดมินิก โทเรโตของหนังภาคนั้นแหละครับ แต่สุดท้ายเนี่ยกลับต้องมาเสียชีวิตลง และมีการเฉลยภายหลังครับว่า เป็นการเสียชีวิตด้วยน้ำมือของตัวละครเด็คการ์ด ชอว์ใน Fast and Furious ภาคที่ 6 ครับ แต่ในหนังเรื่อง The Fast and the Furious เนี่ยมีการเขียนบทให้เด็คการ์ด ชอว์ได้มีโอกาสมาร่วมมือกับครอบครัว Fast and Furious ครับ จนกลายเป็นจุดที่แฟนๆ สงสัยแล้วก็วิจารณ์กันเยอะครับว่าทำไมโดมินิก โทเรโตถึงได้ให้อภัยคนที่เคยฆ่าเพื่อนของตัวเองได้ง่ายดายแบบนั้นครับ ซึ่งถ้าร่วมงานกันเฉยๆเนี่ยไม่เป็นไรครับ แต่เด็คการ์ด ชอว์ยังมีโอกาสได้มาร่วมมื้ออาหารปาร์ตี้บาร์บีคิวซึ่งเป็นฉากประจำของหนังชุด Fast and Furious แบบเหมือนไม่เคยเกิดอะไรขึ้นครับ ก็เลยทำให้เกิดกระแสในหมู่แฟนๆ ว่าหนังควรจะคืนความยุติธรรมให้กับฮานมากกว่านี้หน่อย ไม่ใช่เขียนบทให้ตายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบนี้ครับ ส่วนตัวจัสตินลินเองนะครับเคยให้สัมภาษณ์ว่าตัวแกเองก็ตกใจพอสมควรนะครับตอนได้ยินข่าวว่ามีฉากที่เด็คการ์ด ชอว์ได้รับเชิญให้ไปกินปาร์ตี้บาร์บีคิวในหนังภาค 8 แบบนั้นครับ จนมาถึงหนัง Fast and Furious ภาคที่ 9 นะครับ มีการดึงเอาตัวละครฮานกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ พูดง่ายๆว่าฮานเนี่ยยังไม่ตายครับ ซึ่งก็น่าจะทำให้หนังมีโอกาสได้อธิบายมากขึ้นครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวละครตัวนี้กันแน่ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ หนังอาจจะมาเฉลยครับว่าทำไมโดมินิก โทเรโตถึงให้อภัยเด็คการ์ด ชอว์ง่ายๆ แบบนั้นครับ เพราะจริงๆแล้วโดมินิก โทเรโตอาจจะรู้มาก่อนใครแล้วครับว่าฮานไม่ได้เสียชีวิตครับ ถ้าจำกันได้ในหนังภาคที่ 7 หรือว่า Furious 7 เนี่ยโดมินิก โทเรโตคือคนที่บินไปถึงญี่ปุ่น เพื่อไปรับศพฮานครับ ดอมก็เลยอาจจะรู้ความจริงตั้งแต่ตอนนั้นครับว่าฮานไม่ได้เสียชีวิตครับ แถมตัวอย่างหนังภาคล่าสุดตอนที่ฮานปรากฏตัว แล้วทุกคนดูตกใจเนี่ย ดอมเองกลับดูเฉยๆ นิ่งๆครับ เหมือนไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรนักหนาครับ จึงนำมาซึ่งความเป็นไปได้ที่สูงพอสมควรแหละครับว่าดอมเนี่ยรู้เรื่องอยู่แล้วว่าฮานไม่ได้เสียชีวิต แต่ไม่ได้บอกใครครับ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ทฤษฎีนะครับ แล้วก็เป็นการคาดเดาก่อนที่หนังจะเข้าฉายนะครับ ความจริงทั้งหมดเป็นอย่างไรเนี่ย เราคงต้องไปพิสูจน์กันใน Fast and Furious ภาคที่ 9 นะครับ ที่จะเข้าฉายเร็วๆนี้นะครับ แต่ก่อนหน้าที่หนังจะฉายเนี่ย ถ้ามีความคืบหน้าหรือว่ามีทฤษฎีอะไรที่น่าสนใจ ควรค่าแก่การนำมาคุยกันแล้วก็เดี๋ยวผมจีนวิวไฟเดอร์จะหยิบมาคุยกันให้ฟังในรายการ Major Movie Talk Short News แบบนี้นะครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ